กราบสวัสดีคนไทยที่ซื้อเงาะนอกโลกด้วยกัน แฮ่ ก็มีแต่ลำไยไอ้เวร นี่นะครับ ผมได้ไก่นะครับ ดราม่านะครับ ผมจับไก่ป่านะครับ นี่นะ เราจะมาทำไก่อบปี๊บนะครับ นี่นะครับ ข้าวสารแสบผีสิงอีกแล้ว เราไม่มีที่ไหนจะไปแล้วนะครับ ก็ได้อยู่แต่ที่นี่แหละครับ โอ้โห นี่ครับไก่ จะมาทำไก่อบปี๊บกันนะครับ ผมจะเอาไปล้างแล้วก็ผ่าท้องของมัน แล้วก็เราจะเอาไปหมักนะครับ หมักเครื่องเทศนะครับ ของเรา นี่ครับปี๊บ นี่เป็นปี๊บอะไรวะเนี่ย นานแล้ว แล้วเรามาดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ กันดูกันเลย กลัวกลัวว่าเถอะครับ เราจะมาล้างที่นี่ครับ น้ำโคตรสะอาดเลย นะครับ เรามาทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดแบบ TPK PG นะครับ ดู นี่ครับ พันโยของเราทำน้ำจิ้มครับ สูตรเด็ดแบบ TPK PG มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวคุณสังก็มาครับ มาตอนนี้ใส่มะนาวแล้วครับ ดู 10 นาทีนะครับ ไว้ ไว้
Wah, aku nak pakai kebun aku dah.
ตอนนี้ครับ เราจะมาทำเป็นแก้วครับ ตอนนี้ไม่มีแก้วกินน้ำเลยนะครับ
Nah, ni dah kah.
น่ะ ใส่น้ำ น่า เละเป็นขี้เลย
Paham lah.
น้ำมันไหลไปด้านล่างครับ ปะวะ
Apa?
ไม่ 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 ใส่เลย ใส่เลย เราไม่ ว้าว นี่นะครับ ทำไมมันเอียงครับ พะโยครับ ผมรู้สึกว่ามันเอียงนะครับ ใส่มาแล้วได้ เอียง เอียง
ไม่ไหล
จะได้แล้วมั้ง ไม่รู้ ครอบเลยครับ นะครับ กรบครับ ช่วยๆ กันนะครับ กรบครับ
ใส่บักกรอบ
ใส่บักกรอบย่างเข้าไปครับ โอ้ย เกิดตั้งสามเสียงเลย
Ayah.
ยากเว้ย ตรงนี้มันก็มีเหล็ก ไม่รู้อะ ใช่ป่ะ ไม่มีเหล็กป่ะ ไม่มีนะครับ เรารอให้มันสุกแล้วครับ ระหว่างรอเราจะไปเล่นน้ำครับ นู่น บ่อแสนแสบคีสินนะครับ เราจะมาเล่นน้ำ โอ้ ตอนนี้กำลังกินหน่อไม้ครับ หน่อไม้ขมๆ ครับ นะครับ เราจะตัดตอนที่มันสุกแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ทำการจุดไฟปิดมันที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พวกเขาติดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดู โอ้โห พวกเขาแม่งเก่งอ่ะ ผมติดไฟตั้งนานไม่ติดเลย เราไปตัดไปดูตอนที่มันเสร็จเลย ดูกันมันจะอร่อยขนาดไหน ดูกันทุกคน
เฮ้ย
สวย สวย สวยเลย
สวยจัดเลยว่ะ
สวยจัด แต่ปีไม่อะ
Easy.
Easy แล้ว Oh my God, Jesus. ดูครับทุกคน มันสวยเหลือเกินดู
กูหิวแล้วเนี่ย กูหิวแล้ว กินแล้ว
ว้าว Jesus Jesus.
Belah, belah dua ni.
โอ้ย Jesus. ร้อน ร้อนจี้ เราจะชิมแล้วนะครับ ว่ามันจะอะไรขนาดไหนนะครับ ดู โคตรสวยเลย มันไม่ไหม้ว่ะ เออ สวย เดี๋ยวมาชิมว่ามันจะอะไรขนาดไหนนะครับ ตามด้วยหน่อไม้ครับ โคตรอร่อยเลย โคตรอร่อยเลย เพื่อนๆ ก็ลองกินต่อครับ กินเลยครับ
Panah ni. Mari, bang. Pecah sudah ni.
เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดอะไร กดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าจะให้พวกผมไปทำอะไรนะครับ โอ้ บ้านต้นไม้นี่ยากนะ จะทำยังไงวะ นานแล้วที่เขาคอมเมนต์ แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะทำได้เปล่านะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บายครับผม